ไม่ฟ้องไม่จบ มีแต่คนจ้องจะแซะจ้องจะเอาแต่ได้พูดจาเอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น งานนี้บิ๊กฟ้องแบ่งสมบัติทั้งหมด ฟ้องแล้วค่ะ ฟ้องแบ่งสมบัติแล้วค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟ้องแบ่งสมบัติแล้วค่ะ เป็นยังไง บอกให้อยู่เฉยๆ10 ล้านก็จะไม่เอา เอาไปเอามา ก็จะเอาหมดแล้วทีนี้ทุกคนกำลังจะแจ้งเกิด กูกำลังจะแจ้งเกิดละ ใครมาสกัดดาวรุ่งวะ ฉันจะแจ้งเกิดละ โอ้ยทนายพัฒน์สกัดดาวรุ่ง น่าสงสารนะกำลังจะเอาใจเจ้านายขี้ข้าบางคนกำลังจะเอาใจเจ้านายทุกคนทำเรื่องขึ้นจนได้ นี่เขาเรียกว่า อยู่เฉยๆก็หาเรื่อง เป็นยังไงล่ะทีนี้ ถูกสกัดดาวรุ่ง ฟ้องแล้วค่ะ ทนายฟ้องแล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟ้องแบ่งสมบัติแล้วค่ะ เป็นนิมิตหมายที่ดี เมื่อเช้าออกคลิปไปดิฉันบอกว่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟ้องแบ่งสมบัติเลย หลายคนก็เห็นดีเห็นงามด้วย เพราะว่าเดี๋ยวอยู่ไปอยู่มา เดี๋ยวจะครอบครองปรปักษ์แล้วก็สมบัติที่มีอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นรถจะเป็นอะไรก็ช่าง ต้องฟ้องมาแบ่งครึ่งทุกคน วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งฟ้องเลย ปากไม่อยู่เฉยๆ เป็นยังไงล่ะ แสดงตัวอยากเอาใจเจ้านายมาโพสต์ทีนี้ เจ้านายก็ไปหัวเราะ ไปส่งอีโมจิหัวเราะ เป็นยังไง บอกแล้ว อย่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาโกรธนะ เขาก็โกรธแหละ เขาก็สั่งโทรหาทนายพัฒน์เลย ฮัลโหลพี่ทนายพัฒน์ผมอยากจะแบบว่าฟ้องแบ่งสมบัตินะครับ เมื่อวานผมไม่อยากได้หรอก แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้ว เพราะว่าบางคนบอกว่าจบ แต่ว่าไม่จบจริงๆ ไม่จบจริงๆจังๆ ผมอยากให้มันจบในชั้นศาลครับ ทนายพัฒน์ก็ฮัลโหลได้เลยครับบอสบิ๊กจัดไป ถ้ามันไม่จบบอสบิ๊กสั่ง ผมก็ฟ้องอีก นาน เรียบร้อยค่ะทุกคน บอกแล้วอย่าคิดว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายชนะ แล้วไปโพสแซะกระแนะกระแหนเป็นยังไง กะว่าจะแจ้งเกิด ถูกคุมกำเนิดด้วยทนายพัฒน์กะว่าจะแจ้งเกิด ถูกคุมกำเนิดโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นยังไงล่ะ พวกคุณคิดว่าจะใช้สมบัติอย่างสบายใจเหรอ คุณคิดว่าจะมาแซะกระแนะกระแหนได้แบบสบายใจเหรอ คุณคิดว่าคนอื่นไม่มีปาก ไม่มีมือไม่มีตีนเหรอ ใช่ไหม คิดว่าเขาไม่มีเงินจะฟ้องคืน ไม่มีเงินจะฟ้อง คิดว่าเขาจะไม่มีเวลามาฟ้องเหรอ สละเวลาได้นะ ขอให้ได้เงิน ไม่เอาแล้ว10 ล้านน่ะ จะเอาแบ่งครึ่ง มีเท่าไร ใช่ไหมทรัพย์สมบัติพวกนั้นน่ะ ที่เป็นชื่อเขาน่ะ ดีไม่ดี เขาไม่อนุญาตให้อยู่ ไล่หนีอีกทีนี้ ดีไม่ดีขายพร้อมทีนี้ เอาเศรษฐีแถวๆนั้นน่ะ ขายเลยนะ ใช่ไหมคะ เนี่ย เห็นไหม อยู่เฉยๆไม่เป็น วิ่งหาเรื่อง ชนะแล้วเขาให้ชนะแล้วก็ไม่ดีใจก็ไม่พอใจพากันไปทำนั่นทำนี่ทำคลิปล้อเลียนเขาหลายๆคลิปเห็นอยู่นะคิดว่าตัวเองแบบว่าชนะแล้วก็เลยแบบว่าฉันสบายใจแล้ว แบบนี้เหรอ แบบว่าฉันไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรใครแล้วฉันจะแซะก็ได้แบบนี้เหรอคนเราน่ะมันมีหัวจิตหัวใจนะ หัวใจน่ะมันมีเลือดมีเนื้อใช่ไหม มันมีความเจ็บปวด มีความปลื้มปิติยินดีถ้ามันเจ็บปวดมากๆมันก็ไม่สามารถต้านทานได้ มันก็ต้องแก้คืนด้วยความเจ็บปวดเหมือนกันในเมื่อเราเจ็บปวด เราจะไม่เอาความเจ็บปวดคืนไปให้มันเหรอมันก็ต้องเอาความเจ็บปวดคืนไปให้มันใช่ไหม จะเก็บไว้ทำไม ดูหน้าเราก็ไม่ได้เหมือนแม่ใช่ไหม แม่คุณก็อยู่นั่นแหละใช่ไหม ได้ข่าวว่าไปเปิด ร้านจิ้มจุ่มแจ่วฮงแจ่วฮ้อนอะไรของเขาน่ะ เห็นไหม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขามองดูแล้วก็ไม่ใช่แม่ฉันนะเนี่ยแม่ฉันอยู่กับฉันเนี่ย เขาก็จัดสิใช่ไหม อยากชนะเขาพอชนะแล้วเขาให้ชนะแล้วก็ไม่อันนี้ ก็พากันไปล้อเลียนพากันว่าให้เขาพากันแซะกันแนะกันแหน ว่าเขาอยากได้สมบัติ ว่าเขาอยากได้สมบัติคนอื่นเอาก็ในเมื่อบอกว่าเขาอยากได้สมบัติเขาก็จัดให้สิเอาฉันก็อยากได้ ฉันก็จะเอาตามความมุ่งมั่นปรารถนาของพวกคุณ ใช่ไหมล่ะคะ จำไหม ถ้าดิฉันน่ะดิฉันจะอยู่เฉยๆเลย เงินเดือนก็ได้ค่าประกันก็ได้นู่นนี่นั่นช่วยกันดูแลใช่ไหมคะทุกคนถึงจะแยกจากกันแต่เขาก็ไม่ได้อันนี้ อันนี้น่ะสมุนหรือว่าลูกน้องหรือว่าพนักงานมาโพสแซะแล้วตัวเองไปทำอะไรไปทำอีโมจิหัวเราะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ทำคลิปเหรอเห็นมีคลิปคลิปหนึ่งอยู่นะ ที่เอาอะไรนะ เอาโพสของลูกน้องมา แล้วก็ไปฉีกตาดูแล้วก็หัวเราะ อย่าคิด คนเราน่ะ คิดว่าเหยียบย่ำเขาได้แล้วจะเหยียบย่ำเขาได้ตลอดอย่าคิดว่าได้เปรียบเขาแล้วจะเอาเปรียบเขาได้ตลอดคนเรามันมีวันสู้นะใช่ไหมทุกคน ไล่หมาอย่าไล่ให้มันจนตอกมันกัดจนเจ็บนะไม่เจ็บน้อยก็เจ็บมากเจ็บน้อยๆเป็นพิษสุนัขบ้าตาย จะทำยังไงใช่ไหมคะ ดีไม่ดีเจอพิษบูจนตอกหันกลับมาตัวเองตายพิษบูรอดนะทุกคนใช่ไหมล่ะคุณอย่านะอย่ามาทำอะไรมั่วๆซั่วๆบอกแล้วผู้ใหญ่บ้านเคยเตือนแล้วว่า อย่าทำอะไร อย่าพูดอะไรในเมื่อพูดอะไร ก็ต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง สุดท้ายเป็นยังไง เสียไหมล่ะทีนี้ งานก็ไม่มี ก็จะได้มาขึ้นโรงขึ้นศาล ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาไม่ซีเรียสนะ วันไหนนัด เขาก็ดูตารางงานของเขา ง่ายๆ เอกสารเขามีครบหมด เอกสารอะไรน่ะ เอกสารค่าใช้จ่ายต่างๆ เงินทองต่างๆ เขามีหมด ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดงที่ดินเขาก็มี มันมีหมดทุกอย่างทุกคน ไม่ต้องห่วงเลย บางคนบอกว่าเอ้า แล้วบ้านที่เป็นอันนั้นล่ะ เป็นชื่อโฉนดเขาไม่เอา ดิฉันก็ไม่รู้นะ แต่ดิฉันเคยได้ยินข่าวมาว่า เขาแบ่งขายตอนนั้น ตรงบ้านที่เป็นคฤหาสน์น่ะ เขาแบ่งขายให้ผู้ใหญ่บ้าน ทางคุณแม่ของอดีตภรรเมียเนี่ย เขาแบ่งขายให้ผู้ใหญ่บ้าน ที่ทุกที่ผู้ใหญ่บ้านเขาซื้อเป็นชื่อเขาได้ยินข่าวมาว่าอย่างนี้โฉนดอยู่กับเขา8 ใบประมาณนั้นแหละ ชื่อเขาน่ะ พวกคุณก็คิดดูเอา ใครได้เปรียบ ใครได้อะไรเอา ใช่ไหมคะ ส่วนเงินในการบริหารค่าย ในการบริหารวงหมอลำน่ะ เขาก็เคยบอกว่า เขาไม่เคยรับรู้ เขาไม่เคยเห็นด้วย รู้แต่ยอดเงิน แต่ว่าไม่รู้เงินไปไหนหมด เขาไม่รู้ เนี่ยเขาต้องการรู้ว่ามันไปไหนอะไรบ้าง เนี่ยสำคัญเลยนะคะ เขาขอ10 ล้าน แล้วไม่อันนี้ เงินเคยหาด้วยกันมา ขอ10 ล้าน ไม่ยอม ในเมื่อไม่ยอม ก็ต้องฟ้องสิคะ ฟ้องแบ่งสมบัติสิคะ เละตุ้มเปะทุกคน นี่แหละ บอกแล้ว ว่าอย่าเสนอหน้าเกินไปมาก เรื่องบางเรื่องน่ะ พอเสนอหน้าเกินไปแล้วมันเป็นยังไง รับได้ไหมล่ะสภาพตัวเองน่ะ รับได้ไหม ตัวเองรับได้ไหมตอนนี้น่ะ งานก็จะไม่มี ทำยังไง สุดท้ายทำยังไงใช่ไหม แทนที่จะโอ๊ย ก็พูดแบบว่า ลูกน้องออกมาพูดปั๊บแทนที่จะปามลูกน้อง อย่าพูดแบบนี้ อย่าทำแบบนี้นะ มันไม่ถูกต้อง ไปส่งอีโมจิหัวเราะ เป็นยังไงล่ะทีนี้ จัดเลยผู้ใหญ่บ้านนะ อยากให้จัดตั้งนานแล้วล่ะ ก็ไม่จัดสักที โมโหนะ ทำไมปากดีจังแต่ละคนเนี่ยใช่ไหมคะทุกคนลุยเลย ไม่เป็นอะไร อย่างร้ายๆก็ได้ไม่ได้ยังไงก็ได้มาล้านสองล้าน ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ สมบัติตรงนั้นน่ะ เงินสดไม่เกี่ยวกับที่ดินเขานะ ไม่เกี่ยวกับที่ดินผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ได้มาบาทสองบาทก็เอา ถ้าเป็นดิฉันน่ะ ขอแต่ว่าได้ ใช่ไหมล่ะ ยังไงก็เอา ใช่ไหม อันนี้คือเงินส่วนกลางนะคะ เงินส่วนกลางที่หามาด้วยกัน ส่วนที่ดงที่ดินที่บ้านอะไร ไม่ได้เกี่ยวกัน แยกกันหมดนะ ใช่ไหมคะทุกคน เชือดไก่ให้ลิงดูทีนี้ ลุยจัดหนักๆเลยนะคะ ยึดคืนให้หมดอะไรที่เป็นของเรา